ถ้าคุณผู้ฟังนะครับเคยรู้สึกว่าชีวิตตัวเองเนี่ยเริ่มต้นมาผิดที่ เกิดมาในครอบครัวที่ไม่มีทุน ไม่มีเส้น ไม่มีโอกาส และต้องดิ้นรนตั้งแต่ยังไม่ทันได้ตั้งตัว คำถามหนึ่งนะครับที่มักจะดังขึ้นในใจเสมอคือ คนธรรมดาที่เริ่มจากศูนย์จริงๆเนี่ยจะมีทางสร้างชีวิตให้เติบโตจนไปถึงระดับโลกได้หรือไม่ครับ ในโลกที่ดูเหมือนโอกาสกระจุกตัวอยู่กับคนไม่กี่กลุ่ม ประเทศประเทศหนึ่งนะครับกลับพิสูจน์ให้เห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า จุดเริ่มต้นที่ต่ำเนี่ยไม่ได้กำหนดเส้นชัยของชีวิต ประเทศนั้นคืออินเดียนั่นเองครับ เป็นประเทศที่มีประชากรมากมหาศาล การแข่งขันรุนแรง ความเหลื่อมล้ำสูง และทรัพยากรต่อหัวต่ำกว่าหลายประเทศ แต่กลับเป็นแหล่งกำเนิดของผู้บริหารระดับโลก นักเทคโนโลยี เจ้าของธุรกิจข้ามชาติ และผู้ประกอบการที่เริ่มจากศูนย์อย่างแท้จริง สิ่งที่น่าสนใจนะครับไม่ใช่แค่ความสำเร็จปลายทางครับ แต่มันคือเส้นทางระหว่างทางที่เต็มไปด้วยความขาดแคลน ความกดดัน และข้อจำกัดที่มากกว่าคนทั่วไปหลายเท่าตัวเลย แต่คนเหล่านี้นะครับยังสามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองจากไม่มีอะไรเลย ไปสู่การสร้างคุณค่าในระดับสากลได้ หลายคนนะครับมองอินเดียผ่านภาพของความยากจน เมืองแออัด หรือระบบที่ดูวุ่นวาย แต่เบื้องหลังภาพเหล่านั้นแหละครับ คือคนจำนวนมากที่เติบโตมากับความจริงของชีวิตว่า ถ้าไม่ดิ้นรนวันนี้ พรุ่งนี้จะยิ่งแย่กว่าเดิม เด็กอินเดียจำนวนมากนะครับเลยไม่ได้ถูกเลี้ยงมาพร้อมคำปลอบใจว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวทุกอย่างจะดีเอง แต่เติบโตมากับความเข้าใจว่าโอกาสต้องแย่ง ต้องสร้าง และต้องรักษาไว้ด้วยตัวเอง เมื่อการแข่งขันเริ่มตั้งแต่ในห้องเรียนนะครับ คนที่รอดไม่ใช่คนเก่งที่สุดเสมอไปนะ แต่คือคนที่อดทน เรียนรู้เร็ว และยอมทำในสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำ และนี่แหละครับที่พี่กิตจะบอกมันคือรากฐานทางความคิดที่หล่อหลอมวิธีหาเงินของคนอินเดีย ตั้งแต่ยังไม่มีเงินให้หา บทความนี้นะครับพี่กิตไม่ได้เขียนขึ้นเพื่อยกย่องประเทศใดประเทศหนึ่งนะ อย่าเข้าใจผิดนะครับ แต่พี่กิตเขียนขึ้นเพื่อพาคุณผู้ฟังมองเห็นอีกมุมหนึ่งของคำว่าเริ่มจากศูนย์ที่แท้จริง ผ่านประสบการณ์ วิธีคิด และรูปแบบการสร้างรายได้ของคนอินเดียที่ไม่ได้รวยจากโชคช่วย ไม่ได้ชนะเพราะเส้นสาย และไม่ได้โตเพราะภาพลักษณ์ แต่พวกเขาเติบโตจากการสะสมความสามารถทีละน้อย อดทนกับผลลัพธ์ที่ยังไม่มา และวางรากฐานเพื่อวันที่โอกาสเดินเข้ามาเอง หากคุณผู้ฟังกำลังอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรจะสู้กับโลกใบนี้แล้วเนี่ย บทความต่อไปนี้แหละครับ อาจไม่ทำให้คุณผู้ฟังรวยขึ้นในทันที แต่จะทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจว่าการเริ่มต้นจากศูนย์ไม่ใช่คำสาปนะครับ หากเราเรียนรู้วิธีคิดของคนที่เคยยืนอยู่ตรงจุดเดียวกับเรา และสามารถเดินออกไปได้ไกลกว่าที่ใครเคยคาดคิด วันนี้พี่กิตจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง การหาเงินแบบคนอินเดีย จากศูนย์สู่ธุรกิจระดับโลก ฟังดูเหมือนยิ่งใหญ่เลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ความจริงมันซับซ้อนยิ่งกว่านั้นครับ เพราะเส้นทางที่พี่เขาเดินไม่ได้ง่ายเหมือนภาพที่เราเห็น เดี๋ยวพี่กิตจะค่อยๆเจาะลึกทุกขั้นตอนของการเดินทางไปสู่ความสำเร็จครับ ก่อนจะไปเข้าเนื้อหาพี่กิตก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพัฒนาตัวเองจริง ๆ ครับ หากคุณผู้ฟังท่านไหนยังไม่พร้อมที่จะรับฟังสามารถกดข้ามคลิปนี้ได้เลยครับ พี่กิตจะพยายามย่อให้ได้ใจความสั้นและเข้าใจที่สุดเท่าที่พี่กิตจะทำได้นะครับ หากยาวเกินไปก็ต้องขออภัยด้วย เอ้า ไปเข้าเนื้อหากันเลย คนอินเดียที่ประสบความสำเร็จนะครับ พวกเขาเริ่มจากการลงทุนกับความรู้ก่อนเงินทุนครับ ฟังอีกรอบนะครับ คนอินเดียที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาเริ่มจากการลงทุนกับความรู้ก่อนเงินทุน นั่นแหละครับ คือหัวใจสำคัญที่สุดของวิธีหาเงินแบบคนอินเดียที่ประสบความสำเร็จ พี่กิตจะบอกว่าคนอินเดียที่ไม่เอาไหนก็มีเหมือนกันกับทุกที่แหละครับ แต่นะครับ แต่คนอินเดียจำนวนมากนะครับ เกิดมาโดยไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเงินตั้งต้น ไม่มีมรดก ไม่มีทุนสำรอง และไม่มีใครคอยรับประกันว่าหากล้มแล้วจะมีคนพยุงหรือไม่ สิ่งเดียวที่พวกเขาพอจะควบคุมได้ตั้งแต่วันแรกนะครับ คือสิ่งที่อยู่ในหัวของตัวเอง คืออะไรครับ นั่นก็คือความรู้และทักษะที่สามารถเปลี่ยนเป็นรายได้ได้จริงนั่นเองครับ คนอินเดียจำนวนมากนะครับ ถูกสอนตั้งแต่ยังเด็กว่า เงินอาจหายไปได้ในพริบตา แต่ความรู้ต่างหากที่จะติดตัวเราไปตลอดชีวิต ต่อให้ย้ายเมือง เปลี่ยนประเทศ หรือเริ่มต้นใหม่กี่ครั้ง ความรู้ก็ยังเป็นอาวุธที่ใช้หาเงินได้เสมอ และในสังคมที่มีการแข่งขันสูงมากอย่างอินเดียนะครับ หากใครไม่มีอะไรโดดเด่นเนี่ยแทบจะไม่มีที่ยืนเลย คนอินเดียนะครับจึงไม่ได้เรียนเพื่อสอบผ่านอย่างเดียวนะ แต่พวกเขาเรียนเพื่อเอาชนะการแข่งขัน เรียนเพื่อให้ตัวเองมีคุณค่ามากกว่าคนอีกนับล้าน
พวกเขาเลือกเรียนในสิ่งที่ตลาดต้องการ ไม่ใช่เรียนตามความฝันลอยๆ จบมาแล้วไม่ทำอะไร ยกตัวอย่างในบ้านเรา คนเรียนจบสูง ไม่ทำอะไรก็มีให้เห็นเยอะครับ แต่คนอินเดียนะครับ พวกเขาจะถามตัวเองเสมอว่า สิ่งที่เรียนอยู่นี้สามารถแลกเป็นเงินได้หรือไม่ และสามารถขายให้ใครได้บ้าง ความรู้ด้านภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ วิศวกรรม เทคโนโลยี การเขียนโปรแกรม และการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ จึงกลายเป็นเส้นทางหลัก เพราะเป็นทักษะที่ไม่จำกัดพรมแดน และไม่ผูกติดกับเศรษฐกิจของประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับ คือคนอินเดียจำนวนมากครับ ไม่ได้รอให้ตัวเองเก่งที่สุดก่อนถึงจะเริ่มหาเงิน แต่พวกเขาจะเริ่มจากความรู้ที่มีอยู่เล็กน้อย แล้วนำมันไปแลกเป็นรายได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นงานรับจ้างนะครับ งานเบื้องหลัง งาน support หรืองานที่คนอื่นมองข้าม รายได้ช่วงแรกที่พวกเขาทำมันอาจน้อยมากครับ แต่สิ่งที่พวกเขาได้กลับมามีค่ามากกว่าเงิน นั่นคือประสบการณ์ ความเข้าใจระบบการทำงาน และการเรียนรู้ว่าตลาดต้องการอะไรจริง ๆ ต่างหาก เมื่อพวกเขารู้ว่าความรู้แบบไหนทำเงินได้ พวกเขาจะกลับไปพัฒนาทักษะนั้นให้ลึกขึ้น เก่งขึ้น และแพงขึ้นเรื่อยๆ พี่กิตจะบอกว่าคนอินเดียนะครับ เข้าใจดีนะว่า ความรู้ที่หาเงินได้จริง ต้องเป็นความรู้ที่แก้ปัญหาให้คนอื่นได้ พวกเขาเนี่ยไม่ได้สะสมความรู้เพื่อเอาไว้คุย แต่สะสมเพื่อเอาไปใช้งานจริง ยิ่งแก้ปัญหาได้ยากมากเท่าไหร่ มูลค่าของตัวเองก็ยิ่งสูงขึ้นมากเท่านั้นครับ นี่แหละครับคือเหตุผลที่คนอินเดียจำนวนมาก ยอมใช้เวลาหลายปี อยู่กับการเรียนรู้ที่หนักและกดดัน เพราะพวกเขามองไกลกว่าวันนี้ และรู้ว่าการลงทุนกับความรู้ คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนยาวที่สุดในชีวิต เมื่อความรู้เริ่มกลายเป็นรายได้นะครับ เงินก้อนแรกที่ได้มาจะไม่ถูกใช้เพื่อโอ้อวดหรือสร้างภาพ แต่ถูกนำกลับไปลงทุนกับความรู้เพิ่มเติมทันที ไม่ว่าจะเป็นการเรียนต่อ การอบรม การซื้อหนังสือ หรือการฝึกทักษะใหม่ คนอินเดียจำนวนมากสร้างวงจรชีวิตแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ คือการใช้ความรู้หาเงิน แล้วใช้เงินซื้อความรู้ที่ดีกว่าเดิม วงจรนี้ครับทำให้แม้จะเริ่มจากศูนย์ แต่ระยะห่างระหว่างพวกเขากับโอกาสใหญ่จะสั้นลงเรื่อยๆ จนในที่สุดนะครับ ความรู้ที่สะสมมาก็กลายเป็นฐานสำคัญในการสร้างธุรกิจ ขยายทีม และก้าวออกสู่ระดับโลกนั่นเอง ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ พี่กิตจะบอกว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับ หากเราไม่พยายามค้นหาด้วยตัวเอง อ่ะ เข้าหัวข้อต่อไปเลยครับ คนอินเดียนะครับคิดแบบตลาดโลกตั้งแต่วันแรกครับ พี่กิตมองว่านี่คือจุดแตกต่างสำคัญ ที่ทำให้คนอินเดียจำนวนมากไม่ติดอยู่กับรายได้ระดับท้องถิ่น แต่พวกเขานะครับสามารถขยายตัวเองไปสู่เวทีระดับโลกได้ ตั้งแต่ยังไม่มีชื่อเสียงหรือเงินทุนก้อนใหญ่เลยด้วยซ้ำ และคนอินเดียจำนวนมากนะครับเติบโตมาในประเทศที่มีการแข่งขันสูง แข่งขันรุนแรงดุดัน รายได้เฉลี่ยต่ำ และโอกาสในประเทศไม่เพียงพอกับจำนวนประชากร สิ่งเหล่านี้แหละครับทำให้พวกเขาเรียนรู้ตั้งแต่เนิ่นๆว่า หากจำกัดตัวเองไว้แค่ตลาดในประเทศ โอกาสของพวกเขาก็จะยิ่งแคบลง แต่ถ้าสามารถขายความสามารถให้กับคนทั้งโลกได้นะครับ โอกาสของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย และคนอินเดียจำนวนมากนะครับ จึงไม่ได้ถามว่าใครในเมืองหรือประเทศจะจ้างฉัน แต่พวกเขานะครับจะถามว่าทักษะนี้สามารถขายให้คนประเทศไหนได้บ้างต่างหากล่ะครับ การคิดแบบตลาดโลกแบบนี้นะครับ ไม่ได้เริ่มจากการมีบริษัทข้ามชาติหรือทีมงานขนาดใหญ่นะครับ แต่มันเริ่มจากวิธีมองตัวเองเป็นผู้บริการในตลาดสากลต่างหากล่ะครับ คนอินเดียจำนวนมากนะครับ ฝึกภาษาอังกฤษอย่างจริงจัง ไม่ใช่เพื่อความเท่หรือภาพลักษณ์ แต่เพื่อสื่อสารกับลูกค้าทั่วโลกได้โดยไม่ติดขัด พวกเขาเนี่ยศึกษาวัฒนธรรมการทำงานของต่างชาติ เข้าใจความคาดหวังเรื่องเวลา คุณภาพและความรับผิดชอบ เพราะรู้ว่ามาตรฐานระดับโลกเนี่ยสูงกว่ามาตรฐานท้องถิ่นหลายเท่า เมื่อพวกเขายอมรับความจริงข้อนี้ได้ พวกเขานะครับก็พร้อมที่จะปรับตัวเองให้เข้าไปอยู่ในเกมนั้น และคนอินเดียจำนวนมากนะครับเริ่มจากงานเล็กมากในตลาดโลก ไม่ว่าจะเป็นงานฟรีแลนซ์ งาน support งานหลังบ้าน หรือการเป็นผู้รับจ้างช่วงต่อให้บริษัทต่างชาติ งานเหล่านี้แหละครับอาจไม่ได้สร้างชื่อเสียง แต่สร้างความเข้าใจว่าธุรกิจระดับโลกคิดอย่างไร ตัดสินใจอย่างไร และให้คุณค่ากับอะไรบ้าง พวกเขานะครับเรียนรู้จากการทำงานจริง ว่าลูกค้าต่างชาติมองหาผลลัพธ์มากกว่าคำพูด มองหาความสม่ำเสมอมากกว่าความเก่งฉาบฉวย และให้ความสำคัญกับความน่าเชื่อถือ มากกว่าความสามารถเฉพาะตัวเพียงอย่างเดียว ความเข้าใจเหล่านี้นะครับจึงกลายเป็นทุนที่มีค่ามากกว่าค่าแรงในช่วงแรก
เมื่อคนอินเดียเริ่มเข้าใจเรื่องการตลาดโลกแล้วเนี่ย พวกเขาจะเริ่มปรับรูปแบบการทำงานให้สามารถขยายได้ โดยไม่ผูกตัวเองไว้กับการทำงานคนเดียวตลอดชีวิต แต่พวกเขานะครับคิดถึงการสร้างระบบการถ่ายทอดงานและการขยายทีม แม้ว่าพวกเขาจะเริ่มจากฟรีแลนซ์หรือผู้รับจ้างก็ตาม แต่ในหัวพวกเขานะครับกลับคิดแบบเจ้าของกิจการตั้งแต่ต้น นี่แหละครับคือเหตุผลที่ธุรกิจไอทีและบริการจากอินเดียจำนวนมาก สามารถเติบโตเร็วเป็นอันดับต้นๆของโลก เพราะถูกออกแบบมาเพื่อรองรับลูกค้าจากหลายประเทศ หลายโซนเวลาและหลายวัฒนธรรม สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งของการคิดแบบตลาดโลกนะครับ คือการไม่ยึดติดกับสภาพแวดล้อมเดิม คนอินเดียจำนวนมากนะครับ พร้อมย้ายเมือง ย้ายประเทศ หรือเปลี่ยนบทบาทการทำงาน หากสิ่งนั้นเปิดโอกาสให้พวกเขาเข้าถึงตลาดที่ใหญ่ขึ้น พวกเขาเนี่ยไม่ได้มองการเปลี่ยนแปลงเป็นความเสี่ยงเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขามองเป็นราคาที่ต้องจ่ายเพื่อการเติบโต ในขณะที่หลายคนนะครับรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อน แต่คนอินเดียจำนวนมากเลือกที่จะก้าวออกไปเรียนรู้ระหว่างทาง และใช้ประสบการณ์เหล่านั้นแหละเป็นสะพานเชื่อมไปสู่โอกาสที่ใหญ่กว่าเดิมครับ การคิดแบบตลาดโลกตั้งแต่วันแรกนะครับ จึงไม่ใช่เรื่องของความทะเยอทะยานเกินตัว แต่มันคือการยอมรับความจริงของโลกว่า โอกาสไม่ได้กระจายอย่างเท่าเทียม และคนที่กล้ามองไกลกว่านั่นแหละจะมีโอกาสมากกว่า พวกเขาเริ่มจากศูนย์ แต่ไม่เคยตั้งเพดานความฝันไว้แค่พื้นที่รอบตัว พวกเขาใช้ความรู้เป็นตั๋ว ใช้ความอดทนเป็นค่าเดินทาง และใช้วิธีคิดแบบตลาดโลกเป็นแผนที่ จนในที่สุดครับ พวกเขาสามารถเปลี่ยนตัวเองจากคนธรรมดา ให้กลายเป็นผู้เล่นในเกมระดับโลกได้จริง และพวกเขานะครับอดทนกับความลำบากได้นานกว่าคนทั่วไป นี่แหละครับคือคุณสมบัติที่แท้จริงที่คัดกรองคนอินเดียที่ไปถึงระดับโลก ออกจากคนที่หลุดจากเส้นทางกลางคัน ความอดทนของคนอินเดียนะครับไม่ได้เกิดจากแรงบันดาลใจสวยหรูนะ พี่กิตมองว่ามันเกิดจากสภาพชีวิตจริงที่บังคับให้ต้องทนต่างหากครับ หากไม่ทนก็ไม่มีทางเลือก และเด็กอินเดียจำนวนมากเนี่ยเติบโตมากับความขาดแคลนทั้งโอกาส ทรัพยากร และความมั่นคงในชีวิต ทำให้พวกเขาคุ้นเคยกับการทำสิ่งที่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ในระยะยาว การเรียนหนักโดยไม่รู้ว่าจะได้งานดีหรือไม่ การทำงานหนักโดยยังไม่รู้ว่าจะเลื่อนขั้นหรือเปล่า ความไม่แน่นอนเหล่านี้แหละครับ ไม่ได้ทำให้พวกเขาหยุด แต่กลับกลายเป็นสภาพแวดล้อมปกติที่ฝึกให้ใจแข็งแรงกว่าคนทั่วไป ในโลกของการทำงานนะครับ คนอินเดียจำนวนมากเนี่ยยอมเริ่มจากตำแหน่งที่ต่ำมาก ยอมรับงานที่หนักซ้ำซากและไม่มีใครเห็นคุณค่า เพราะพวกเขานะครับเข้าใจว่าความลำบากในช่วงแรกเนี่ยคือค่าเรียนที่ต้องจ่ายเพื่ออนาคตที่ใหญ่กว่า หลายคนนะครับทำงานวันละยาวนานกว่ามาตรฐาน อยู่กับความกดดันจากหัวหน้าลูกค้าและการแข่งขันรอบด้าน โดยไม่คาดหวังคำชมในทันที แต่สิ่งที่พวกเขาคิดนะครับคือการสะสมความสามารถประสบการณ์ และความน่าเชื่อถือทีละน้อย เพราะรู้ดีว่าคนที่ทนได้นานที่สุดเนี่ยมักจะเป็นคนสุดท้ายที่ยืนอยู่ในสนาม ความอดทนของคนอินเดียนะครับยังสะท้อนในวิธีที่พวกเขารับมือกับความล้มเหลว เมื่อผิดพลาดหรือถูกปฏิเสธเนี่ยพวกเขาไม่รีบสรุปว่าตัวเองไม่เก่ง แต่กลับมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ พวกเขานะครับล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งสอบไม่ติด สมัครงานไม่ผ่าน หรือทำธุรกิจแล้วไม่ประสบความสำเร็จในครั้งแรก แต่แทนที่พวกเขาจะถอยออกจากเกมเนี่ยพวกเขานะครับกลับเลือกที่จะปรับตัวเรียนรู้ และกลับมาใหม่ด้วยเวอร์ชันที่แข็งแรงกว่าเดิม พี่กิตจะบอกกับคุณผู้ฟังของพี่กิตว่าความล้มเหลวนะครับไม่ได้ทำลายความเชื่อมั่นนะ แต่มันทำให้เข้าใจโลกความจริงมากขึ้นต่างหากล่ะ พี่กิตจะย้ำอีกรอบนะ เดี๋ยวสรุปให้เข้าใจกับข้อนี้เลยว่า ความอดทนกับความลำบากไม่ใช่แค่การกัดฟันทนนะครับ แต่พี่กิตมองว่าคือการยอมรับว่าความสำเร็จระดับโลกต้องใช้เวลา และไม่รีบวัดคุณค่าชีวิตจากผลลัพธ์ระยะสั้น แต่ยอมลงทุนแรงกายแรงใจและเวลาในช่วงที่ยังไม่มีใครเห็นแบบคนอินเดียส่วนใหญ่ยังไงครับ เพราะพวกเขาเชื่อว่าถ้าทำสิ่งที่ถูกต้องได้นานพอแล้วเนี่ย วันหนึ่งนะครับผลลัพธ์จะพูดแทนทุกอย่างเอง ความอดทนนี้เองครับที่กลายเป็นกำแพงกั้นคนทั่วไปออกจากเส้นทางแห่งความสำเร็จ และเปิดทางให้คนที่เริ่มจากศูนย์ สามารถไต่ขึ้นเป็นยืนในจุดที่คนทั้งโลกต้องหันกลับมามอง ไม่ใช่แค่คนอินเดียเพียงอย่างเดียวนะครับพี่กิตอยากให้ทุกคนคิดแบบนี้เพื่อเห็นแสงสว่างของอนาคต พี่กิตจะบอกว่าคนอินเดียที่ประสบความสำเร็จเนี่ยพวกเขาไม่พึ่งโชคนะ แต่พวกเขาใช้ระบบช่วยครับ จนสามารถสร้างรายได้และธุรกิจที่เติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ถึงแม้จะเริ่มต้นจากศูนย์ และไม่มีความแน่นอนใด ๆ ในชีวิตนะครับ คนอินเดียเนี่ยเข้าใจดีว่าโชคไม่สามารถควบคุมได้ แต่ระบบต่างหากที่สามารถออกแบบและพัฒนาได้ พวกเขาเนี่ยจึงไม่ฝากอนาคตไว้กับจังหวะฟลุก หรือโอกาสที่อาจผ่านมาเพียงครั้งเดียว แต่เลือกสร้างโครงสร้างการทำงานที่สามารถทำซ้ำได้ เรียนรู้ได้และปรับปรุงได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นระบบการเรียนรู้นะครับ ระบบการทำงานหรือระบบการสร้างรายได้ แนวคิดนี้แหละครับที่ทำให้แม้ในวันที่ไม่มีโชค แต่ความก้าวหน้าก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างช้าแต่มั่นคง และในการทำงานกับทำธุรกิจนะครับ คนอินเดียจำนวนมากเนี่ยไม่พึ่งความสามารถเฉพาะตัวเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่พวกเขาจะพยายามเปลี่ยนสิ่งที่ตัวเองทำได้ ให้กลายเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนไปเลย สามารถถ่ายทอดให้คนอื่นทำต่อได้ เพราะพวกเขานะครับรู้ว่าหากทุกอย่างผูกติดอยู่กับตัวเอง ธุรกิจจะไม่มีวันโต ระบบนะครับจึงถูกใช้เพื่อแยกงานออกเป็นส่วนๆ วัดผลได้ แก้ไขได้ และขยายได้ เมื่อมีระบบที่ดีนะครับ คนหนึ่งคนสามารถสร้างผลงานเทียบเท่าคนหลายคนได้ และองค์กรเนี่ยสามารถเติบโตโดยไม่พังเมื่อขาดใครไปสักคน การใช้ระบบนะครับยังทำให้คนอินเดียสามารถบริหารความเสี่ยงได้ดีขึ้น แทนที่จะเสี่ยงหมดตัวกับการตัดสินใจเพียงครั้งเดียว พวกเขานะครับเลือกทดลองทีละเล็กทีละน้อย เก็บข้อมูล ปรับปรุง และทำซ้ำจนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่มั่นคง ระบบจึงทำหน้าที่เหมือนตาข่ายรองรับความผิดพลาด ลดการพึ่งดวงและเพิ่มโอกาสสำเร็จในระยะยาว ยิ่งทำซ้ำมากเท่าไหร่นะครับ ความสำเร็จก็ยิ่งมีความเป็นไปได้มากขึ้นเท่านั้น พี่กิตจะบอกคุณผู้ฟังของพี่กิตนะครับว่าการที่ไม่อายที่จะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเนี่ยคือการเลือกความก้าวหน้าระยะยาว เหนือความภูมิใจระยะสั้นนะครับ พี่กิตชอบทัศนคติคนอินเดียส่วนใหญ่อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือพวกเขาเนี่ยไม่อายที่จะเริ่มต้นจากเล็กๆนะครับ พี่กิตมองว่ามันเป็นทัศนคติที่ทำให้คนที่ประสบความสำเร็จ สามารถก้าวเข้าสู่เกมการหาเงินได้จริง โดยไม่ติดกับดักของภาพลักษณ์หรือศักดิ์ศรีที่ไม่สร้างรายได้ พวกเขาเข้าใจดีนะครับว่าการเริ่มต้นเล็ก ไม่ได้แปลว่าคิดเล็กเสมอไป แต่เป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งของกระบวนการเติบโต พวกเขาไม่รอให้มีทุกอย่างพร้อมนะครับ ไม่รอให้ดูดีในสายตาคนอื่น แต่เลือกเริ่มจากสิ่งที่ทำได้ทันที แม้จะเป็นงานเล็ก รายได้น้อย หรือบทบาทที่ไม่มีใครสนใจก็ตาม เพราะสิ่งสำคัญในช่วงแรกไม่ใช่ความใหญ่โตนะครับ แต่คือการได้เข้าไปอยู่ในสนามจริง ที่หลาย ๆ คนเริ่มจากการรับจ้างทำงานเบื้องหลัง หรือเป็นผู้บริการในตำแหน่งที่ต่ำมาก งานเหล่านี้แหละครับอาจไม่ได้สร้างชื่อเสียง แต่สร้างกระแสเงินสดและประสบการณ์ที่มีค่า และคนอินเดียจำนวนมากก็ไม่เสียเวลาไปกับการพิสูจน์ตัวเองด้วยคำพูดนะครับ แต่พวกเขาจะพิสูจน์ด้วยผลงานและความสม่ำเสมอ พวกเขาใช้ช่วงเวลาที่เริ่มต้นเล็ก ๆ แบบนี้แหละครับ เรียนรู้ระบบ เรียนรู้ลูกค้า และเรียนรู้ข้อผิดพลาดโดยที่ต้นทุนยังไม่สูง เมื่อถึงวันที่ต้องขยายตัวเมื่อไหร่ ความผิดพลาดเหล่านั้นจะไม่ถูกทำลายทั้งชีวิต และการไม่อายที่จะเริ่มต้นจากเล็ก ๆ นะครับ ยังช่วยให้คนที่ประสบความสำเร็จสามารถเคลื่อนไหวได้เร็ว พวกเขาไม่ติดกรอบว่าต้องทำธุรกิจแบบไหนถึงจะดูดี แต่พวกเขานะครับจะถามเพียงแค่ว่า สิ่งใดสร้างคุณค่าและรายได้ได้จริง แนวคิดนี้แหละครับทำให้หลายคนกล้าลอง กล้าปรับ และกล้าเปลี่ยนทิศทาง เมื่อเห็นว่าแนวทางเดิมไม่ work เพราะไม่ได้ผูกตัวเองไว้กับภาพลักษณ์ใดภาพลักษณ์หนึ่ง การเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆนะครับจึงไม่ใช่จุดอ่อน แต่เป็นอิสระในการทดลองและพัฒนาต่างหากครับ พี่กิตจะบอกคุณผู้ฟังของพี่กิตนะครับว่าการที่ไม่อายที่จะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเนี่ยมันคือการเลือกความก้าวหน้าระยะยาวเหนือความภูมิใจระยะสั้นนะครับ
คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยยอมเป็นคนธรรมดาในวันนี้ เพื่อสร้างรากฐานที่แข็งแรงสำหรับวันข้างหน้า เมื่อรากฐานแน่นพอ การเติบโตนะครับจะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ และในวันที่คนอื่นเริ่มมองเห็นความสำเร็จนั้น แทบไม่มีใครรู้เลยว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ แค่ไหน พี่กิตจะยกตัวอย่างคนบางกลุ่มนะครับ อยากรวยเร็ว รวยภายในหนึ่งวัน หรือไม่ก็หนึ่งอาทิตย์ หรือหนึ่งเดือนหนึ่งปี ความคิดแบบนี้พี่กิตบอกเลยนะครับว่า คิดผิดครับ คนที่มีความคิดที่จะรวยแบบนี้ อาจจะรวยจริง แต่อย่าลืมนะครับ ว่าอะไรที่มันได้มาง่าย ๆ แล้วเนี่ย มันก็จะไปง่ายเหมือนกันครับ ยกตัวอย่าง ถูกรางวัลใหญ่ รับมรดกจากครอบครัว เป็นการรวยทางลัดที่เห็นผลดี แต่พี่กิตบอกได้เลยว่า คนที่ได้รับรางวัลแบบนี้มักจบไม่สวยเพราะอะไรครับ เพราะพวกเขาได้มาง่าย ๆ โดยที่ไม่ต้องพยายาม และอีกคนประเภทหนึ่งนะครับที่พี่กิตเป็นห่วงที่สุด คือคนประเภทที่ว่า อยากรวยแต่ไม่อยากทำเป็นไปไม่ได้ครับ ที่ท่านอยากมั่งคั่งแต่ไม่ทำอะไร ไม่ใช่สายน้ำในลำธารนะครับที่ฝนตกและจะไหลลงมาให้คนดื่มด่ำฉ่ำใจ เริ่มเถอะครับ พี่กิตจะให้คุณผู้ฟังกลุ่มนี้ของพี่กิตเปลี่ยนทัศนคติใหม่ตั้งแต่วันนี้เลยครับ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ และสิ่งเล็กๆ เหล่านี้เลยครับ จะพาเราเติบโตในอนาคต และเป็นแรงผลักดัน ไม่ใช่ข้ออ้าง พี่กิตจะบอกว่าวิธีคิดแบบคนอินเดียที่เริ่มจากศูนย์อย่างแท้จริงนะครับ พวกเขาเนี่ยไม่ได้มีทางเลือกมากพอจะโทษโชคชะตา หรือรอให้ใครมาช่วยนะครับ เพราะความจนในชีวิตจริงครับผมที่ไม่เปิดพื้นที่ให้บ่นนานนัก หากไม่ขยับวันนี้ พรุ่งนี้จะลำบากกว่าเดิม ความจริงข้อนี้ที่ทำให้พวกเขาเรียนรู้ที่จะมองความจนไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นแรงกดดันที่คอยเตือนว่าต้องเปลี่ยนแปลง ความขาดแคลนนะครับ จึงไม่ได้ทำให้ยอมแพ้ แต่ทำให้เกิดความเร่งด่วนในการลงมือทำและสร้างวินัยที่แข็งแรงกว่าคนที่มีทางเลือกมากกว่าครับ หลายคนนะครับเติบโตมากับข้อจำกัดที่ชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นเงินเรียน ค่าเดินทาง หรือโอกาสในการลองผิดลองถูก สิ่งเหล่านี้แหละครับ บังคับให้คนอินเดียคิดอย่างรอบคอบ วางแผนเป็นขั้นตอน และเลือกเส้นทางที่มีโอกาสคุ้มค่าที่สุด ความจนของพวกเขาในช่วงแรกเนี่ยจึงกลายเป็นครูที่สอนให้พวกเขาใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง พวกเขาไม่ฟุ่มเฟือยกับสิ่งที่ไม่สร้างผลลัพธ์นะครับ แต่จะโฟกัสกับสิ่งที่พัฒนาตัวเองได้จริงต่างหาก เมื่อทุกการตัดสินใจมีต้นทุนนะครับ ความตั้งใจจึงชัด และการลงมือทำจึงจริงจังกว่าคนทั่วไป สิ่งที่แตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ คือคนอินเดียจำนวนมาก ไม่ใช้ความจนเป็นคำอธิบายว่าทำไมตัวเองถึงไปไม่ถึงไหน แต่พวกเขาจะใช้มันเป็นคำถามว่าต้องทำอะไรเพิ่ม ถึงจะหลุดจากวงจรเดิม พวกเขาอาจเริ่มช้ากว่า อาจเหนื่อยกว่า และอาจต้องทนมากกว่า แต่ไม่ยอมปล่อยให้ต้นกำเนิดของชีวิตมากำหนดปลายทาง ความคิดนี้ทำให้หลายคนกล้าคิดใหญ่ทั้งที่ยังไม่มีอะไรเลย เพราะพวกเขานะครับ รู้ว่าการที่ไม่คิดใหญ่ต่างหากคือความเสี่ยงที่แท้จริงสำหรับคนที่เริ่มจากไม่มีอะไรจริง ๆ ในที่สุดนะครับ เมื่อความจนถูกเปลี่ยนเป็นแรงผลักอย่างต่อเนื่อง มันจะหล่อหลอมเป็นพลังภายในที่ไม่ต้องพึ่งแรงกระตุ้นจากภายนอก ไม่ใช่แค่คนอินเดียนะ พี่กิตหมายถึงคนที่ประสบความสำเร็จด้วย พวกเขาเดินหน้าโดยไม่ต้องมีใครเชียร์ เพราะแรงขับเคลื่อนนะครับ มาจากความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองและครอบครัว พวกเขาจึงไม่ได้วิ่งเพื่ออวดใคร แต่เดินเพื่อหลุดจากจุดเดิมอย่างถาวรนั่นเองครับ เดี๋ยวพี่กิจจะสรุปให้ฟังอีกรอบนะครับ ฟังดีๆ ตั้งใจฟังนะครับ เพราะเนื้อหาต่อจากนี้ค่อนข้างสำคัญ วิธีหาเงินของคนที่เริ่มจากศูนย์สู่ธุรกิจระดับโลกนะครับ พี่กิตไม่ได้หมายความว่าแค่คนอินเดียนะ คนบ้านเราก็มีให้เห็นเยอะแยะไป พวกเขานะครับไม่ได้อาศัยโชค ไม่ได้เริ่มจากทุน และไม่ได้เดินทางที่สวยงามตั้งแต่ต้น ฟังอีกรอบนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย พวกเขาไม่ได้อาศัยโชค ไม่ได้เริ่มจากทุน และไม่ได้เดินทางที่สวยงามตั้งแต่ต้น แต่พวกเขานะครับ เริ่มจากความรู้ที่ขายได้ ขยายมุมมองไปสู่ตลาดได้ อดทนกับความลำบากได้นานกว่าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใช้ระบบแทนการหวังพึ่งดวง ไม่อายที่จะเริ่มเล็ก และเปลี่ยนความจนให้กลายเป็นแรงผลัก หากเรายังทำเองทุกอย่าง นั่นไม่ใช่ระบบแต่คืองาน พี่กิตอยากให้เราทำงาน ใช้ความรู้ ใช้แรง ลงทุนให้มาก เพื่อที่จะเป็นทุนไปต่อยอดสร้างระบบ ระบบจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากเราไม่มีเงินทุน จงหาความรู้ความสามารถให้เจอ เพื่อเป็นทุนไปหารายได้ในวันข้างหน้า หากเราค้นพบระบบที่เราถนัดเมื่อไหร่ พี่กิตเชื่อว่าคุณผู้ฟังจะย้อนกลับมาคิดถึงคำพูดพี่กิตแน่นอนครับ ทุกข้อที่พี่กิตพูดไปนะครับ ไม่ได้เป็นเทคนิคพิเศษนะ แต่เป็นวิธีคิดที่ใครก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ หากยอมรับความจริงของชีวิต และลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ดั่งคำคมของภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับ ที่บอกว่าไม่มีฝันไหนที่ใหญ่เกินฝัน และไม่มีนักฝันตัวเล็กคนไหนที่จะไปไม่ถึง หากมีความพยายาม หากคุณผู้ฟังของพี่กิตกำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ ยังไม่มีทุน ยังไม่เห็นทาง และรู้สึกว่าตัวเองสู้ใครไม่ได้ บทความนี้ของพี่กิตแหละครับ อาจไม่ได้ให้คำตอบที่ง่ายหรือเร็ว แต่พี่กิตให้มุมมองที่พิสูจน์แล้วว่าคนธรรมดาที่เริ่มจากศูนย์ สามารถไปได้ไกลจริง ถ้าคุณผู้ฟังอยากฟังเรื่องราว วิธีคิด และบทเรียนในมุมที่นำไปใช้กับชีวิตจริงได้ อย่าลืมกลับมาฟังเนื้อหาอื่นๆในช่องพี่กิตนะครับ เพราะทุกคลิปถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยให้ทุกคนค่อยๆ ขยับออกจากจุดเดิม และสร้างชีวิตในแบบที่เราเลือกได้ด้วยตัวเอง ขอให้โชคดีกับวันใหม่ในทุกๆวันครับ